MenuChampion แอปพลิเคชันสังคมนักชิมเสนอตอน ห้องอบขนมหวานมนต์เสน่ห์ที่ Vanilla Bake Shop วันนี้มาตามล่าหาเมนูอร่อยกันที่ Vanilla Bake Shop ซึ่งตั้งอยู่ในโครงการ Vanilla Garden ในซอยเอกมัยซอย 12 บรรยากาศภายรอบนอกร้านตกแต่งเป็นสไตล์สวนหย่อมขนาดเล็ก มีน้ำพุและเก้าอี้ไม้ให้เลือกนั่งทานรับประทานภายนอก หรือเราจะเลือกรับประทานภายในเพื่อชมบรรยากาศของร้านก็ได้ สำหรับที่ Vanilla Bake Shop แล้วจะเน้นเมนูเป็นโฮมเมดเป็นหลัก ซึ่งเราก็ได้เกียรติจากเชฟถามคำถามแรกที่ว่า
จริงๆรูปแบบของเมนูหรืออาหารที่ร้านนี้นะคะจะคงความเป็น character แต่ละตัว มี concept แต่ละตัวอยู่แล้วโดยที่เหมือนกับว่าเหมือนถ้าทานที่อื่นหรือว่าไปตามหาที่อื่นก็จะไม่มีเมนูหน้าตาแบบนี้เลยเพราะว่าเราจะเป็นเหมือนลักษณะที่เป็น homemade แล้วก็เป็นแนว craft คือวัตถุดิบทุกอย่างเราทำเอง นะคะแล้วก็เราเลือกสรรวัตถุดิบทุกอย่างกว่ามาจะเป็นแต่ละจานออกมาค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามองแล้วอาจจะเป็นลักษณะที่อาหารที่แบบหาทานที่อื่นไม่ได้
แน่นอนเลยค่ะว่าที่ Vanilla Bake Shop นั้นถือว่าเป็นร้านเบเกอรี่ที่ได้รับความนิยมในสื่อต่างๆ และเป็นที่รู้จักกันดี เราเลยไม่พลาดที่จะถามคำถามว่า
รูปแบบของร้าน Vanilla ไม่ว่าจะสาขาอื่นๆหรือที่นี่ก็ตามนะคะจะคงความเป็นเอกลักษณ์ของสไตล์อาหารที่ต่างกันนะคะอันนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละร้านของ Vanilla ถ้ามองคือถ้าสมมติว่ามีร้านอาหารร้านหนึ่งแต่ว่ามี4สาขาอาหารอาจจะเหมือนกันแต่ของ Vanilla ของเราเนี่ยอาหารจะไม่เหมือนกันเลยทั้ง4สาขาอย่างเช่นพารากอนก็จะเป็นแนวฝรั่งเศส Vanilla บาสเซอรีหรือที่นี่นะคะก็จะมี2ร้านคือ Vanilla คาเฟ่ด้านในจะเป็น Modern Japanese Cuisine แล้วก็อันนี้จะเป็น Vanilla Bake Shop ที่เพิ่งเปิดใหม่เป็นแนวแบบ bake แล้วก็ handmade craft pastry นะคะขนมอบแล้วก็อีกสาขาหนึ่งสีลมนี่จะเป็นอาหารไทย
แม้ว่าความอร่อยของอาหารเป็นสิ่งสำคัญ แต่แน่นอนว่าสีสัน บรรยากาศ และการตกแต่งร้านก็เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ เราจึงเจาะลึกกับคำถามที่ว่า
ค่ะของเราเราจะเน้นเป็นแนว Industrial อะค่ะเป็นแนวรุกที่เป็นเหมือนอุตสาหกรรม ก็คือจะใช้พวกวัสดุไม้กระเบื้องแล้วก็พวกซีเมนต์เหล็กนะคะ มาตกแต่งเพื่อให้ได้รับรู้ถึงบรรยากาศที่เหมือนกับโรงอบขนมเวลาลูกค้าเข้ามาก็จะได้กลิ่นขนมหอมๆนะคะเราเน้นให้เป็นโรงอบขนม ค่ะ
เมนูแชมเปี้ยน แอปพลิเคชันสังคมนักชิม มุ่งเน้นตามล่าหาเมนูอร่อยที่นี่ที่เดียว ดังนั้นไม่พลาดเลยค่ะที่เราจะต้องถามคำถามว่า
เป็นตัว signature ของร้าน Vanilla Bake Shop นะคะ เป็น The Ring ตัวที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยจะเป็นตัว Orange Candy Christmas Ring นะคะ เป็นหนึ่งในเมนู The Ring ว่าตัวนี้นำเสนอเพราะว่ามันเป็นช่วงเฉลิมฉลอง celebration ช่วงคริสต์มาสนะคะ เราก็เลยนำตัวนี้มา present นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโคนัทค่ะ เสิร์ฟพร้อมไอศครีม แล้วก็ช็อกโกแลต ข้างล่างเนี่ยจะเป็นซอสช็อกโกแลตวิสกี้นะคะ ราด top ด้วยคาราเมล คาราเมลเนี่ยเราทำร้อนที่ต่อที่ ราดบนไอศครีมเย็นๆ ก็จะทำให้คาราเมลกรอบนะคะ คาราเมลจะเป็นรสส้มกับเหล้านะคะ เหล้าเป็นเหล้า Grand Marnier เป็นเหล้าฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นส้มสดจริงนะคะ ก็เสิร์ฟเวลาทานก็ทานคู่กับผลไม้ก็มัชเมลโล่ตัวนี้แนะนำอยากให้มาทานนะคะ
วันนี้เราได้มาริมลองความอร่อยกับ Christmas Party Set มีเฉพาะในช่วงเทศกาลสิ้นเดือนมกรานี้เท่านั้น ติดตามการตามล่าหาเมนูอร่อยกับ MenuChampion ได้ใหม่ และเรื่องราวความอร่อยที่นี่ที่เดียวที่แฟนเพจเมนูแชมเปี้ยนและ www.menuchampion.com